สินค้ากิฟฟารีนดูเป็น ตลาดล่าง ก็เลยไม่อยากจะมาทำธุรกิจกิฟฟารีน เพราะว่าแม่บ้านที่ออฟฟิศน่ะเขาก็ใช้ คือเราแบบเป็นผู้จัดการเราเป็นระดับหัวหน้าเราไปใช้สินค้าแบบเดียวกับแม่บ้านที่ ออฟฟิศมันก็ยังไงยังไงอยู่ใช่ไหมคะ คำถามนี้เนี่ยเป็น อะไรที่ตอบ ได้ง่ายมากคือคนทำกิฟฟารีนเนี่ยถ้าเราเข้ามาอยู่ในครอบครัวของกิฟฟารีนเนี่ยเราจะรู้ว่า คนทำกิฟฟารีนเนี่ยเขามีรอยยิ้มนะคะเขาภาคภูมิใจใน สินค้ากิฟฟารีนในบริษัทของเขาเอง ที่ผลิตในประเทศของเขาเอง เขาได้มีส่วนเป็นเจ้าของ ความโก้ความหรูหรา เหมือนของนอกเนี่ยมันดูโก้ดูแบบดูไฮโซใช่ไหม คุณรู้ไหมว่า ต่างประเทศอะอังกฤษญี่ปุ่น แคนาดาอเมริกาแอฟริกาอะไรเนี่ย คือก็ มาจ้างประเทศไทยผลิตสินค้านะแล้วประเทศไทยกิฟฟารีนเนี่ยก็ส่งไปประเทศ ต่างๆทั่วโลกเนี่ยมากกว่า40ประเทศเหมือนกัน แล้วคุณเนี่ยก็ไปนำไปซื้อของต่างประเทศมาใช้ใช่ไหมคุณ แบบเรียบเรียงไหมว่าคุณไปซื้อของต่างประเทศมาใช้ แต่ว่าของกิฟฟารีนก็ส่งออกไปต่างประเทศ แล้วคุณแน่ใจได้ไงว่าสินค้าที่คุณใช้เนี่ยผลิตอยู่จีนหรือเปล่าหรือผลิตอยู่ไทย ใช่ไหมแต่ว่าแบรนด์ของเขาอาจจะอินเตอร์ก็คือโอเคหน้า แบบดูหน้าโก้หรูดูภูมิฐานใช่ไหม แต่ว่าสินค้ากิฟฟารีนนะคุณถ้าคุณลองเปิดใจนะตอนแรกจูนก็รู้สึกเหมือนกันว่ามีแบบรู้สึกว่าเป็นตลาดล่าง รู้สึกว่า ดูไม่โก้ ดูไม่แพง ดูราคาถูกใช่ไหม แต่พอเปิดใจศึกษาจริงๆแล้วอะ ศึกษาให้ลึกจริงๆแล้วนะ เราจะพบว่าเราแบบรักกิฟฟารีนมากอะเพราะว่ากิฟฟารีนเนี่ยไม่ได้ ตั้งมาเพื่อที่จะสร้างกำไร ให้แก่ตัวเองให้แก่เจ้าของบริษัทอะแต่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ ตอบแทนและคืนกำไรสู่สังคมอะเขาคืนกำไร สู่สังคมเนี่ย25 ปีมาแล้วนะคะก็คือรวมทั้งหมดเนี่ย 40,000 กว่าล้านบาทผลประกอบการอะ 90,000 กว่าล้านก็เกือบ 50% อะที่เขาคืนกำไร ให้บริษัทลูกอะแล้วที่สำคัญคือเขา คืนกำไรให้แผ่นดินและสังคมยังไงคือเขา ช่วยเด็กให้มีการศึกษา เด็กกำพร้าเด็กยากไร้เนี่ย เป็นทุนต่อเนื่องและเป็นทุนให้เปล่า คือบางคนได้ตั้งแต่อายุ4ขวบ บางคนได้ตั้งแต่ม.4 คือได้รับทุนการศึกษา ต่อเนื่องจนจบปริญญาตรีอ่ะ ทำให้ คนไทยที่เหมือนไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือจนเขา มีโอกาสได้ทำความฝันของเขาให้เป็นจริงอ่ะเด็กเด็กได้มีโอกาสเรียนหนังสือเนี่ยสิ่งที่กิฟฟารีนให้อ่ะเนี่ยอันเนี้ยมองตรงเนี้ย คือมองว่า ความภาคภูมิใจไงเป็นเจ้าของบริษัทลูกกิฟฟารีนเนี่ยภาคภูมิใจที่อย่างน้อยกำไรที่เราขายของได้มันก็มีส่วนช่วยให้เด็กได้มีการศึกษานะ แล้วก็เขาให้ไปแล้วกว่า 35.5 ล้านบาทรวม 25 ปีนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นเขายัง ตอบแทน แผ่นดินโดยการที่อนุรักษ์สัตว์คู่บ้านคู่เมืองซึ่งมี จำนวนน้อยลงทุกปีใช้ ค่าใช้จ่ายก็สูงดูแลก็ยาก นะคะช้างที่จังหวัดลำปางศูนย์อนุรักษ์ช้างเขา เอาเงินช่วยค่าอาหารช้างเดือนละ 80,000 บาทไม่เคยลดจำนวนลงเลย ให้มารวมทั้งหมด25ล้านบาทแล้วนะคะเนี่ยเป็น สิ่งที่ไม่มีบริษัทไหนทำได้เท่ากิฟฟารีน เลยนะคะ เพราะว่า กิฟฟารีนเนี่ย รู้สึกว่าจะได้รางวัลเกี่ยวกับจริยธรรมระดับโลกเลยนะคะคือตอบแทนคืนกำไรสู่สังคมอ่ะเหมือนปณิธานที่เขาตั้งไว้ว่าเมื่อไหร่ที่กิฟฟารีนมีความมั่นคง แล้วก็มีกำไรจะตอบแทน กำไรคืนสู่สังคมให้ถึงที่สุดซึ่งเขาก็ทำให้เห็นตั้งแต่ปีแรกเลย คือเขามีกำไร แล้วก็มีมากด้วยแล้วก็คือทำให้ ทุกคนมีรายได้อะค่ะ นี่แหละคือความภาคภูมิใจนะถึงเราอาจจะไม่ได้ใช้ของนอกนะแต่เรา คือรักบริษัทของคนไทยที่ผลิตในประเทศไทยแล้วก็สร้างกำไรให้แก่ประเทศไทยค่ะ
บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด โรงงานผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศในทุกๆด้าน ด้วยงบลงทุนสูงถึง 800 ล้านบาท บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด คือที่สุดของคุณภาพและความมั่นใจ ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบระดับพรีเมียมจากทุกมุมโลก เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดมาแล้วถึงกว่า 2,000 รายการ ที่สุดของการค้นคว้าวิจัยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ระดับมาตรฐานสากล ภายใต้การควบคุมของคณะแพทย์ เภสัชกร นักวิทยาศาสตร์ และบุคลากรมืออาชีพกว่า 1,000 คน ที่สุดของศักยภาพการผลิตอันทรงประสิทธิภาพ รองรับการผลิตได้สูงสุดถึง 6 ล้านชิ้นต่อเดือน รองรับกำลังการผลิตภายใต้ยอดขายได้ถึง 20,000 ล้านบาทต่อปี และส่งผ่านผลิตภัณฑ์คุณภาพถึงมือผู้บริโภคไปแล้วกว่า 1,440 ล้านชิ้นตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ที่สุดของ